โหพี่ช่วงนี้คนตกงานเยอะมากเลยครับ
ไม่มีรายได้
ของร้านอาหารที่เราทำอยู่โดนสั่งปิด
ผมไม่มีงาน
และอัตราการว่างงานเพิ่มขึ้น
ธุรกิจแย่มาก
ที่ชะลอตัวลงในช่วงที่ผ่านมา
ๆรายได้ก็หายไปครึ่งต่อครึ่ง
รวมสิทธิ์การเยียวยาจากประกันสังคมในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังแพร่ระบาด
ในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ ไม่ทราบว่าประกันสังคมอะค่ะ มีแนวทางการเยียวยายังไงบ้างคะ
การเยียวยาช่วงโควิดของสำนักงานประกันสังคมนะคะที่ดูแลทั้งนายจ้างและลูกจ้างตอนนี้มี 9 ประเภทกลุ่มกิจการของนายจ้างที่ได้รับการเยียวยานะคะกิจการเหล่านั้นก็เช่นเรื่องของการก่อสร้างนะคะที่พักแรมและบริการด้านอาหารศิลปะความบันเทิงและนันทนาการกิจกรรมการบริการด้านอื่นๆการขายส่งสินค้าและขายปลีกการซ่อมแซมยานและจักรยานยนต์การขนส่งสินค้าข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการและกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนนะคะ9ประเภทกิจการนี้ที่นายจ้างจะได้รับการเยียวยารวมถึงลูกจ้างในประเภทกิจการเหล่านี้ด้วยส่วนลูกจ้างเนี่ยจะได้รับคนละ 2,500 บาท
แล้วแบบนี้เจ้าของกิจการจะได้รับการเยียวยาอย่างไรบ้างคะ
9 ประเภทกิจการนี้เนี่ยนายจ้างจะได้รับหัวละ 3,000 บาทต่อจำนวนลูกจ้าง 1 คน ซึ่งนายจ้างอาจจะมีลูกจ้าง 200 300 หรือ 10 คน 20 คนก็แล้วแต่ทางสำนักงานประกันสังคมจะเยียวยาให้ไม่เกิน 200 คนของลูกจ้าง นายจ้างสามารถลงทะเบียนในระบบ e-service ของสำนักงานประกันสังคมได้เลยนะคะ
ในส่วนของร้านอาหารที่ทำอยู่ด้วยค่ะที่โดนสั่งปิดไม่ทราบว่าจะได้รับการเยียวยายังไงบ้างคะ
ในส่วนของผู้ประกันตนที่อยู่ภายใต้กิจการที่รัฐสั่งปิดอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าร้านอาหารสถานบันเทิงสถานกีฬาอะไรพวกนี้นะคะลูกจ้างเนี่ยสามารถยื่นขอรับเงินกรณีว่างงานโควิดโดยที่นายจ้างเนี่ยจะต้องลงทะเบียนผ่านในระบบ e-service เป็นคนดำเนินการให้เองทั้งหมดส่วนผู้ที่ถูกกักตัวโดยพนักงานควบคุมโรคเนี่ยก็สามารถยื่นว่างงานได้รับเงินกรณีว่างงานโควิดเนี่ย 50% ของค่าจ้างค่ะตลอดระยะเวลาที่ถูกกักตัว
ผมทำงานฟรีแลนซ์จัดอีเวนต์ตามห้างครับพอมีมาตรการจากรัฐแบบนี้ผมไม่มีงานไม่มีรายได้ตอนนี้มีมาตรการเยียวยาอะไรสำหรับคนทำงานฟรีแลนซ์แบบผมบ้างครับ
สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ยังไม่เคยมีประกันสังคมมาก่อนนะคะก็สามารถสมัครเข้าสู่ระบบประกันสังคมภายใต้กฎหมายประกันสังคมมาตรา 40 การสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้วก็ไม่เกิน 65 ปีเข้าสู่ระบบประกันสังคมเป็นกลุ่มผู้ประกอบอาชีพอิสระได้กลุ่มนี้ก็จะได้รับการเยียวยาคนละ 5,000 บาทเหมือนกันค่ะ
ในยุคเศรษฐกิจโควิด -19 เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าเรารู้เท่าทันในทุกสถานการณ์เราก็จะสู้และฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างผ่านไปได้
รู้สู้ได้